สวัสดีครับ คลิปนี้หาเรื่องเสียตังค์อีกแล้ว ได้สปอนเซอร์นะครับ ก็จะถ่าย อยากได้ของแต่งออฟโรดนะครับ ก็เลยมาที่นี่เลย เดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้ดูนะครับ แถวเสรีไทยครับ มาเดี๋ยวพาไปดูกันครับ ของแต่งออฟโรดนะครับ ต้องมาที่นี่เลยครับ วันนี้ก็อยากได้เสา เอ พร้อมถาด แล้วก็กันชนท้ายอีกตัวหนึ่ง อยู่บนถนนเสรีไทยนะครับ ก่อนถึงแยก มินบุรีครับ ตัดรามอินทราครับ ตัวนี้ก็กันชน แกะกันใหม่ๆเลย ทีมงานครับ กำลังรื้อกัน สายลุยสายลุยต้องนี่เลย กันชนเดิมออกแล้วนะครับ กันชนเดิม ตอนนี้ก็กำลังเจาะ มาร์กเจาะ roll bar อยู่ กันชนก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว แกะห่อมาแล้วครับ สวยงามมาก วันๆหาแต่เรื่องเสียตังค์ ไหนๆมาสายนี้แล้วก็ จัดไปครับ จะเป็นเสาเอตัวสั้นพร้อมแหลก แล้วก็เป็นกันชนท้ายมีกันข้าง ตัวนี้มีราคาโปรนะครับ ถ้ายังไงทักมาสอบถาม อุปกรณ์ตกแต่งออฟโรด เต็มมาก เต็มมาก กันชนเดิม โรงงานขายนะครับสนใจทักมา เบิกศูนย์อยู่ประมาณหมื่นหนึ่งพัน ใครสนใจทักมา เยี่ยมเยี่ยม การติดตั้งนะครับ แบบ อาชีพเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ของเขาครบเลยเนี่ยอย่างเช่นการฝังน็อตเห็นไหมครับ นี่จะเป็นการอัดฝังน็อต ลงกับตัวกระบะเลยไม่ใช่ว่าเจาะ ผ่านแล้วร้อยน็อตด้วยตัวเมีย อันนี้เหมือนการอัดตัวผู้เข้าไปทีเดียวแล้วเพราะตัวเมียเขาฝังลงไปแล้วนะครับนี่ พี่ๆเขาเริ่มยกขึ้นแล้วครับประกอบห่วงแดงสายแดงใส่จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อน ทีมงานทำกันรวดเร็วครับ อุปกรณ์ครบ สายตรงสายตรง นี่ครับก็ทางนี้ทางร้านก็กำลังไลฟ์สดอยู่เหมือนกันเห็นไหม ราคามันไม่ได้แรงเหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่ก็คือเสียเงินเหมือนเดิมก็ ขอบคุณสปอนเซอร์ ขอบคุณ ผู้ติดตามผู้ชมด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกัน เดี๋ยวขึ้นกันชนเสร็จก็เดี๋ยว ขึ้นเสา เอ ต่อ ตอนนี้ก็อยาก ตัวชุดกันชนหน้าเต็มก็ สวยครับแต่ว่างบ ยังไม่มีเดี๋ยว ใช้งานให้คุ้มไปก่อน ทำตามงบ อ่าเสา เอ มาแล้ว ทีมงานเยอะครับทีมงานเยอะ โอ้ปึ๊ก หล่อจริงนะ หล่อจริงเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะครับ ครับจบแบบเท่ๆอีกหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูผลงาน ที่มีเสา เอ พร้อมแหลก ความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงครับ นี่ ให้เป็นน็อตสแตนเลส พร้อมแหลก กันชนด้านข้าง ห่วงแดง ขาดบอลหลังนะครับไม่มีผู้สนับสนุน โอเคครับจบจบคลิปจบคลิป ฝากกดติดตามช่อง R NINE Channel ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ